สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมออฟนะครับก็ช่วงนี้ที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะก็น่าจะกลับมาเจอกันให้บ่อยขึ้นนะช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างจะว่างและมีเวลาว่างพอสมควรแล้วน่าจะทำคลิปบ่อยขึ้นวันนี้นะครับก็เป็น คอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่แบบฉีกแนวพอสมควรเพราะว่าผมจะมาลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลนะหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองวันนี้ผมจะซื้อเหรียญ Dogecoin นะก็ฝากเตือนน้องๆไว้นะครับที่ดูพี่อยู่นะก็ยังไงไม่ควรทำตามพี่นะการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะครับในการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก็มันอาจจะมีกำไรและขาดทุนแล้วก็ผมเตือนว่าไม่ได้เป็นการเชิญชวนนะให้ใครลงทุนตามผมนะผมไม่ได้เชิญชวนเลยนะครับก็มาอันนี้เป็นพอร์ตของผมนะเป็นพอร์ตของผมก็เป็น Exchange 1 Exchange นะวันนี้เราจะมาซื้อ Dogecoin นะครับก็จริงๆแล้วผมซื้อ Dogecoin แล้วก็ทำกำไรจากมันนะครับก็วันนี้ Dogecoin ถามว่าไปได้สวยไหมราคาล่าสุดของ Dogecoin ก็ดูดิขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงราคาล่าสุดตอนนี้คือ 18 บาท.8 นะเห็นไหมด้านบนเนี่ย 18 บาท.7 อะไรแบบเนี้ย ก็ผมซื้อ Dogecoin ไปก่อนหน้านี้นะผมซื้อไปตอนราคา 6.5 บาทนะเป็นเงิน 6,400 เป็นเงินไม่ได้เยอะเลยน้อยมาก 6,400 แต่ว่าผ่านไป 2 สัปดาห์เท่านั้นนะวันนี้วันที่ 7 นะวันที่ 7ดูจากกราฟนะวันที่ 7 พฤษภาผมทำกำไรไปแล้วนะถ้าเอาราคา 18.7 ตั้งนะ 18.7 ตั้งก็ผ่านไป 2 สัปดาห์จากเงิน 6,400 ตอนนี้ก็ทำกำไรให้ผมในพอร์ตสำหรับเหรียญ Dogecoin ก็อยู่ที่ 18,000 นะ 18,000 บาทถามว่าเป็นเงินที่เยอะไหมไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะแต่ว่าการเติบโตของเหรียญนะมันเยอะนะครับก็ Dogecoin เป็นอะไรที่บ้ามากๆแบบ to the moon เลยอะเอาจริงนะคือมันขึ้นมาเยอะมากอะให้ดูกราฟผมหน่อยให้ดูกราฟดูดิ ที่เดือนเมษาเห็นไหม มาน้อยมากลงมาน้อยมากแต่ว่าโตขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาต้นเดือนพฤษภาก็โตเติบโตมา22 บาทเห็นไหมโอ้โหสูงมากอาจจะเป็นเพราะกระแสของ คุณอีลอน มัสก์ที่จะไปออกรายการณวันที่ 8 หรือเปล่านะก็คือวันพรุ่งนี้ที่จะถึงนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาจจะเป็นกระแสการปั่นเหรียญนี้หรือเปล่าก็วันที่ 8สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวจะบอกไว้ตรงนี้นะก็ คุณอีลอน มัสก์เขาชอบปั่นทวิตในเหรียญอยู่แล้วใช่ปะสำหรับคนที่ซื้อเหรียญ Dogecoin ก็น่าจะรู้ดีสำหรับตัวนี้อยู่แล้วก็วันที่ 8เขาจะไปออกรายการหนึ่งซึ่งดังมากในต่างประเทศแล้วมันจะตรงกับประเทศไทยก็คือวันที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 9 ช่วงเวลา 9-10 โมงนะ มีความเป็นไปได้นะที่เขาคาดเดากันว่า เหรียญ Dogecoin อ่ะถ้าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาแบบพูดเกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin ไปทิศทางที่ดีหรืออาจจะไม่พูดก็ได้แล้วก็ไม่รู้นะ อาจจะทำให้ราคา Dogecoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง1ดอลลาร์หรือว่า30 บาทนะเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะอันนี้ก็ตามข่าวกันเอาเองนะครับก็ผมไม่รู้นะว่าเหรียญมันจะพุ่งไปขึ้น30 บาทได้หรือเปล่าแต่อย่าลืมนะว่า ถ้ามันพุ่งไป 30 บาท ก็ต้องมีคนทำกำไรจากตรงนั้น ก็คืออาจจะมีคนเทขายเพื่อทำกำไรจาก 30 บาทนั้นก็ได้นะ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นมาเยอะพอสมควรนะจาก 8 บาท 9 บาทในช่วงสิ้นเดือนของ เมษายนนะครับ จนขึ้นมา 18 บาท 19 บาท หรือว่า 22 บาทที่ทำ new high ล่าสุดนะ ก็ดูดีๆนะ ถ้าใครเป็นมือใหม่มาเข้าช่วงนี้ก็ แนะนำผมว่าต้องเฝ้ากราฟพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าช่วงนี้เหรียญมันสวิงพอสมควรเห็นไหมราคามันขึ้นสูงแล้วอะ่ะ ราคาสูงพอสมควร ถ้าจะซื้อก็แนะนำให้เล่นสั้นดีกว่า หรือว่าเป็นแบบผมก็ได้ผมเนี่ยเป็นคนถือยาว ถือยาวแล้วแบบร้องไห้นึกออกปะ ร้องไห้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูปุ๊บ ผมถือDogecoin นะครับ Dogecoin ไว้ตั้งแต่เดือนกุมภานะ เห็นไหมผมซื้อไว้ 10,000 บาท หรือว่า 9,900 บาท มูลค่าเหรียญทั้งหมดที่ผมมีก็คือ 4,969 เหรียญ เห็นไหม4,969 เหรียญ เข้าตอนราคา 1.99 นะ ก็คือซื้อไว้ 9,000 น่ะ มาดูตอนนี้ราคา 18.7 บาทนะ เห็นไหมราคาอ่ะ 18 บาท.7 บาท มี 4,969 เหรียญ ถ้าผม ถือนะ ถือตั้งแต่กุมภาในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย ไม่ขายเลยนะ ดูดิ ผมจะมีเงินในพอร์ตทั้งหมดก็คือ 90,000เนี่ยทุกคน เงิน 90,000 บาทก็คือมันไม่ได้ทำให้ผมรวยหรอก แต่ว่ามูลค่าเหรียญมันเยอะพอสมควร คิดดูดิ โอ้โห ถ้าซื้อสัก100,000นะ ถ้าซื้อสัก100,000ก็ 900,000เกือบล้านเลยนะ โอ้โหก็คิดดูอ่ะ ก็เยอะพอสมควรอ่ะ แต่ก็นั่นแหละทำอะไรไม่ได้อะผมตัดสินใจที่จะขายมันทิ้งไปก็ แอบร้องไห้ บอกเลยว่าแอบร้องไห้ ต้องมีหลายคนที่เป็นแบบผม ผมบอกเลยต้องมีหลายคนที่เทขายแบบผม แต่ว่าคือวันนั้นคือตัดสินใจผิดมากเลย อ่ะ นี่วันนี้ 23 ไม่ใช่ 23 ดิ 11 12 13 นะช่วงนี้เห็นไหม Dogecoin มันแบบเพิ่มขึ้น วันนั้นเป็นวันที่ผมจะเข้าเพิ่มเว้ย คือแบบ เฮ้ย ซื้อเพิ่มดีกว่าวะ เข้าดีไหมกำลังแบบ คุยกับตัวเอง ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวซื้อเพิ่มแล้วกัน พอเข้าไปเห็นกราฟปุ๊บ มองกราฟ อ่ะ คิดละ เฮ้ย 2.3 2.4 ว่ะ เฮ้ย ขายดีป่าวะ ขายดีป่าวะ ไอออฟ ขายดีป่าวะ อ่ะ ก็ เข้าไปปุ๊บ สรุปแล้วไม่ได้ซื้อ เทขายทั้งนั้น เทขายแบบหมดเลย เทขายแบบหมดพอร์ตเลย ตอนนั้นก็ เอากำไรแค่500 600 ก็ 1,000 บาท จน ดูดิ ผ่านไปไม่กี่วันจากวันที่ 12 13 ช่วงสงกรานต์เป็นวันที่ 16 Dogecoin ขึ้น 14 บาท โอ้โห ผมแบบ ซีดเลยแบบซูดปากแรงมากอะซูดแบบ ซูดเลยอะโอ้โห เสียดายมาก คิดดูทุกคน ถ้าผมขาย 14 บาทนะ ดูดิ จากเงิน 10,000 บาทอะ จะเป็น 69,000 บาท เสียดายมาก โอ้โห ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละเห็นไหม Dogecoin ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ก็ลงมาวันที่23นะผมก็ได้ช้อนไว้ไม่เยอะนะช้อนในราคาที่ 6.5 บาทนั่นเองก็ถามว่าเข้ามาช้อนในราคาที่ดีนะ ราคาที่ดีพอสมควรก็ได้มาทั้งหมด900กว่าเหรียญก็ยังดีนะที่ติดไม้ติดมือได้นะครับก็วันนี้ทำกำไรไปให้ผมแล้ว 18,000 บาทผ่านไปแค่2สัปดาห์เองก็ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าโชคดีที่แบบทำกำไรได้แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าหลังจากวันที่8เนี้ยไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปวันที่8เลยไหมก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะอาจจะลงคลิปวันที่8นะหลังจากวันที่8ราคาเหรียญ Dogecoin อาจจะพุ่งขึ้นไปก็เป็นไปได้นะแต่อาจราคาอาจจะลงก็ได้คุณอีลอนอาจจะพูดหรือไม่พูดอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้อนาคตนะถ้ารู้อนาคตผมไม่ขายหรอกไอ้ 4,000 เหรียญเนี่ยโอ้โห ถ้าเงินตอนนี้ก็เกือบแสนนะเสียดายพอสมควร มาเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนี่ สำหรับเหรียญ Dogecoin ที่เขาบอกว่ามันเป็นเหรียญปั่นใช่ไหมแต่ผมวันนี้นะผมมุมมองผมได้เปลี่ยนไปแล้วมาดูตรงนี้ก็หลายคนน่าจะรู้ดีว่ามันเป็นการจัดอันดับ rank เหรียญนั่นเองก็อย่างเหรียญรุ่นพี่ BTC Ethereum ETH เนี่ยก็แน่นอนครับก็จะอยู่ที่ rank 1 2 3แล้วแต่ดูน้องหมาชิบะ Dogecoin นะครับทุกคน Dogecoin เป็นเหรียญมีมนะเป็นเหรียญที่แบบสร้างมาแบบเพื่อความน่ารักอ่ะเป็นเหรียญมีมรูปหมาชิบะคิดดูดิ แล้วดู วันนี้ติดอันดับ4นะครับไม่ธรรมดานะดูยอด volume ก่อนดู volume เห็นไหม24ชั่วโมงดูการเทรดของเขาดิมูลค่าเหรียญของเขาดิ ดูดิ Market Cap ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยไม่ธรรมดาแซงแบบพวก XRP พวกดูดิทั้ง Dot Pool ทั้งโอ้โห เหรียญแบบเหรียญต้นแบบอะไรแบบนี้ดูดิ คือแบบแซงหลายๆเหรียญมาไต่ขึ้นอันดับ4ผมมองว่าไม่ธรรมดาแล้วสำหรับ Dogecoin ผมมองว่าถ้าอนาคตนะเหรียญ Dogecoin อ่ะแบบ มันราคามันจะร่วงจริงๆอ่ะผมว่าไม่มีทางกลับไป ราคาเดิมแล้วที่แบบ 0.5 บาทแบบเนี้ยมันอาจลงไปได้ยากพอสมควรนะที่จะลงไปแบบ 0.5 บาทแบบลงไปราคาเก่าในเมื่อวันนี้ราคามัน 18 บาทแล้วก็ Dogecoin ก็ผมว่ามาไกลพอสมควรแล้วนะที่เขาบอกว่าพุ่งไปดวงจันทร์ใช่ไหมผมก็แอบปลื้มและดีใจนะที่แบบ อย่างน้อยก็ซื้อเหรียญน่ารักติดตัวไว้ก็ยังดีแต่ว่าผมน่าจะซื้อเพิ่มนะผมกำลังจะซื้อเพิ่มด้วยผมไม่สนใจนะว่าราคาในอนาคตจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มเข้าไปนะอยู่ในความเสี่ยงที่ผมรับได้อยู่แล้วนะก็ อนาคตของเหรียญ Dogecoin สำหรับผมมุมมองของผมผมว่า มันเป็นเหรียญที่มี supply ไม่จำกัดก็จริงนะครับแต่ว่าเขามีการจำกัดการขุดนะครับแสดงว่าเหรียญเนี่ย มีการผลิตที่คงตัวนะมีการผลิตที่คงตัวไม่แน่นะในอนาคตของเหรียญ Dogecoin นะอาจจะมีstock to flow ratio นะที่ผมมองไว้นะครับก็ วันใดวันหนึ่งวันที่แบบ Dogecoin พร้อมหรือว่าเหรียญมันอาจจะมี stock to flow ratio วันนั้น มูลค่าเหรียญอาจจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะก็เนี่ยเห็นไหมจากเหรียญที่แบบไม่มีใครแบบ คาดฝันไม่มีใครคาดหวังว่ามันจะมาได้ขนาดนี้ก็คิดดูมกรา 0.3 0.5 บาทแล้วคิดดูผ่านไป3เดือนขึ้นมา22บาททำนิวไฮคิดดูวันนี้ผมซื้อไปแค่ 6,400 ผ่านไป2สัปดาห์ก็ทำกำไรไปที่ 18,000 บาทแล้วก็ผมน่าจะถืออยู่แต่ว่าก็เตือนนะสำหรับมือใหม่ก็ ถ้าจะเข้าก็อย่าเข้าในช่วงนี้นะอย่าเข้าช่วงแบบแนวต้านนะอาจจะเสี่ยงติดดอยนะแต่ว่าก็อีกแหละ ไม่มีใครรู้อนาคตมันอาจจะลงมาต่ำติดดินเลยก็ได้หรือว่าอาจจะพุ่งขึ้นไปจนแบบเราอาจจะเสียดายก็ได้นะก็ ยังไงก็ฝากเตือนเอาไว้นะสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูคลิปพี่อยู่นะก็ยังไงไม่ควรทำตามนะเป็นกำไรวันนี้เป็นกำไรผมทำกำไรจาก Dogecoin ไม่ได้เยอะนะเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะแล้วก็ผมไม่รู้จะถอนออกมาทำอะไรด้วยนะก็เป็นเงินที่ไม่ได้แบบทำให้ผมรวยได้แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะก็เดี๋ยว จะ ซื้อเพิ่มแล้วก็รอให้พอร์ตมันเติบโต ไปแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปไร้สาระคลิปหนึ่งนะที่ไม่มีประโยชน์อะไรก็อาจจะสร้างเพื่อความบันเทิงนะเดี๋ยวก็คลิปหน้าจะเป็น ในเรื่องก็ผมจะมาทำกำไรจาก Dogecoin หรือว่าอาจจะ ขาดทุนจาก Dogecoin ก็เดี๋ยวมาติดตามในคลิปหน้าผมจะซื้อทิ้งไว้แล้วก็น่าจะเล่นยาวพอสมควรนะสำหรับเหรียญนี้ก็น่าจะทิ้งไว้สัก 4-5 เดือนน่ะจะซื้อทิ้งไว้เลยสัก1ปีอยากรู้ว่ากำไรมันเท่าไหร่นั่นเองก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะก็ผมชื่อออฟนะครับก็ยังไงก็ ในช่องของเราก็จะเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกมแล้วก็แก้บั๊กแก้โค้ดอะไรต่างๆก็ยังไงก็วันนี้เป็นคอนเทนต์แนวใหม่นะในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีก็ฝากกันเอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมกันนะหวังว่าจะได้ความบันเทิงหรือได้อะไรไปกับเล็กน้อยสำหรับช่องนี้ก็เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะตอนนี้ก็สวัสดีทุกคน นะจ๊ะบายละ